ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับอู่สงวนศักดิ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 13 มิถุนายนนะครับ วันนี้เรามา รีวิวนะครับส่งมอบรถให้กับลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคันนี้เป็น Robocop 6HK1 นะครับ240ราคาจบอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ ราคาจบอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินชมกันนะ อันนั้นแอร์นะครับแอร์มันเย็นเลยเป็นฝ้านะครับ นี่ด้านหน้ากระบะคันนี้จะยาวหน่อยนะครับคันนี้กระบะ ยาว3 เมตร 60นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวมาเดินดูรอบๆอ่ะ นี่ครับสีสันสวยงามครับ สีนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ กระทะเป็น 17.5 ครับยางเรเดียน สีสันแล้วนะ ไม่ต้องโป๊กันแล้วครับ ราวข้างยึดกับ คัสซีนะครับบังโคลนหลังเลดนะครับ นี่ครับ บังฝุ่นหลัง2แผ่นนะครับฝาท้ายแบบนี้เรียกปิดตายนะครับ ฝาท้ายปิดตายครับ เพลาดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยตะขอเรียบร้อยนะครับ ไฟท้าย ยึดกับคัสซีนะครับ นี่ครับอาจจะดูมันไม่เรียบตาแต่ผมไม่ได้โป๊เลยครับตอนนี้ นะครับ แบบนี้ทั้งเส้นนะครับทั้งกระบะครับผมไม่ได้โป๊ นี่ครับด้านข้าง เดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างครับ นี่ครับด้านข้าง อันนี้เป็นท่อ 4 นิ้วนะครับ ราวข้างก็ยึดกับคัสซี แล้วก็ตัวกันแบตครับ นี่ครับภายในก็ประมาณนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะลมนะครับ มาด้วยเหรอ ว่า
ถ่ายอยู่แล้ว
อย่างใช้ได้หมดนะครับ อันนี้เป็นกระบอกดั้ม6 ตันนะครับ เอฟตี้ เอาอะไรเพิ่มเติมอ่ะ
ผมอยากได้ บอกนี้ได้ไหมไม่ได้แล้วมั้ง
ไม่ทันแล้ว ยกเสร็จวันนี้แล้ว โอ้ยไหวไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่อยากได้สูงๆนะ
อ๋อ ฝากด้วยนะครับ ราคาคันนี้จบอยู่ที่ 1,50,000 บาทนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานอู่สงวนศักดิ์ด้วยครับ ได้ในช่องทางเพจ Facebook นะครับ อู่สงวนศักดิ์ ช่อง YouTube นะครับ อู่สงวนศักดิ์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 089938 นะครับ 3397 นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ